มันมันเคยมีสีชมพูอ่ะ มันเคยมีสีชมพูแต่มันพังมันพังแล้ว
คืออะไรอ่ะ
กดกดกด
อ่ะ กดสิกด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 
นิกสวยทำพัง
นั่นแหละ
ชี้ตัวเองทำไม
กลับด้านดิ
กลับด้านแล้วใช้นิ้วชี้กด
เอาเอาหัวสีชมพูมา
อ๋อ
เอาหัวสีชมพูมา
คือคือ แค่เนี้ยนะ
อยากมัน
คุณว่า
ทำไมอะน่ารักออก
ไม่คือถามว่าคนที่ไปดูเนี่ย
มันออกจะเจ๋งอ่ะ
อยากได้กันเอง
เอาเอาเขาให้เราเลย
เอาละ เคยตกปลามา ไม่ไงเราจะเอา
คำเตือน
เราจะเอาหุ่นยนต์ข้างใน
พิเศษสำหรับเด็กสามปีขึ้นไปเขา
เห็นปะ
เขาลืมบอกอายุแบบหมดเขตอะเขาเรียกว่าอะไรอะ
หมด
หมด
หมดเกต
หมดอายุหมดอายุ
หมดแบบสิบห้าก็ควรเลิกเล่นอะนะสิบสามอะ
หมดเขตคืออะไรวะ ปัจจุบันเขาหมดเขตด้วยหมดเขต
ไม่ต้องกดก็ได้มิ้น
เนี่ยพังอีกแล้วพังแล้ว
อ้าว
พังแล้
แล้วมันพังอีกแล้วอ่ะ
ว
มันมัน เนี่ยก็เพิ่งพังไปอันนึง เล่นแบบเมื่อกี้แล้วก็พัง
ห้องนิกไปซื้อใหม่อีกไปซื้อใหม่
หนังยางมันขาด
แพงไหม
สี่สิบบาท
แพงไปอีก กินไม่ได้ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่